is it more on waterfall

I like you, I you're going to I'm the moon, I'm go I'm going the moon, to the going to to the moon, the moon, I'm going to to the moon, I'm going to to the I'm going to go to I'm to to น้ำขสงปลายนิ้ว m ลายนิ้ยดูมาหัวใจตั้แรกสนุกเกินไปไหมองสายน้ำก็มองไปแต่หังใจความสุขมากมามาวัน้ตัวดูดพากแฟนอาร์

I got time I ain't hot, I'm a teammate, I got a I'm hot, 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 i i am hot hot i i i am i am

Is it Island? It, is it, is it, is it, waterfall?

the soft sunlight hits the water surface, milk tan, milk waterfall. Jumping into the deep water, go on having fun until forgetting the palace. now, go in, the water. fast, fun kong Kwam suk one

Splashing water people sliding down the rocks, sliding down the rocks, slipping down the heartbeats, fast say while having fun beyond words. Mukang, more times, waterfall high on earth, heaven for the body, a lot of happily that will never fail brothers and sisters let's have fun loud laughter extreme fun capture the wonderful memories more time more time waterfall to come back to visit high Thailand

is it more on waterfall

the I'm The soft sunlight hits the water surface milk no and no waterfall Jumping into the deep water, go on Having fun until we get in the palace Saat <laughs> na korn sa layung, sa yung lung lung mai Bua tai tan rai, sa nuk kern dun yai Mor prai, come down. ความสุขมากมายที่ไม่มีวันจางดูดูแต่ฝุ่นและแต่แสงผ้า soft soft gold d b โดดไปตรงจุดน้ำลึกจุดกองทรายนุ่มๆกระขน้องเขาก็ l d and b l u บหนึ่สิ่งลึกในมัดและเชิดหัลายบ้าคลั่งินบัมเบิลแไส้ลิ้ดิเพือขึ้นบกขึ้นแกะข้าแก่ไฟอับยัที่นิ่งตายแต่อ้ไม่เป็นมพันธุและเป็นมดพันธกันใหเดินหละกุ๊ฟก็เข้าไปอ้เชืเชืลอรือหลับลอยลอย Splashing water before sliding down the rocks, sliding down the rocks, slipping down the heartbeats that say wow, having fun beyond words. More pangs, more pangs, waterfall high on earth, heaven for the body a lot of happiness that will never fade. Tok haza ke fa dee Lin ko de ta si ho Mok tang, let's have tang We are o shi shi pai tai Brothers and sisters, let's have fun Loud laughter, extreme fun Catch you the wonderful memories Mok tang, mok tang, wonderful To come back to visit pai tai lan ותמות פעם לחזור לבקר בפעם. תאילנד, העושר המלוכלך כל כך יבל איתי. תחליקו על הסיימים. תחליקו על הסיימים כל כך כיף. מות <מח> פעם <מח> ותמות פעם, גם אבן הימים. ก็สวัสดีครับป่าเอเชียมนะครับก็ช่วงบใบยๆนะครับเจอกันแล้วกันเนาะแดดก็ ร้อนนะัท่องเที่ยวเยอะมกวันนี้น่าจะสัก2 0 0กว่าคนนะครับแต่ผมไม่ได้เก็บบรรยากาศไว้เนาะก็ต้องคอยดูแลนะักท่องเที่ยวเนาะคอยดูแลเขาให้มันปลอดภัยวันนี้น้ํามันตื้นนะครับตรงนี้ลงได้คนเดียวเท่านั้นนะตรงนี้นะลงได้แค่วันพิพนะวันพิพิธ e ลีดิสบอเตอร์ชาโลอีด b r เ k น n b เ o นเดียดดนะเมื่อวานนี้ฝนตกหนักนะน้ำเขื่อนตรงนี้มันแตกนะน้ำตรงนี้ก็เลยตื้นนะครับก็ลงได้แค่คนเดียวนะ ก็พึงระวังนะจุดสีเขียวนะไป Green Point นะลงได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะวันนี้เนาะก็หวยออกไม่รู้หวยออกอะไรน่าจะออกแล้วมั้ง16กันยายน2568นะครับก็ฝ่ายเอชเอ็ม e ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะก็มาน้ำตกหมอแปงก็ยินดีต้อนรับเลยเนาะก็ผมทำบุ๊กิ้งไว้8จุดนะบุ๊กิ้ง for the safety safety point, point, 8, 8 point on e i เอ t eight point o มอแปลง waterfall แดงยิวขอบคุณครับก็เดีย๋ยวพาไปดูน้ําวันนี้น้ําเยอะมากนะน้าเยอะก้อนหินก็มานะท่อนสูงก็มาแต่ก่อนผมลงเล่นผมก็ลงไปเช็คเรียบร้อยแล้วเนาะลงไปเช็คแล้วนะไม่มีนะก้อนหินเคียยวออกให้หมดแล้วนะครับก็เล่นได้กระโดดได้จําได้นะครับก็จ้าตรงนั้น5เมตรนะอ่าลงไปทุกวันมันจะเปลี่ยนทุกวันนะจ,จุดปลอดภัยจะเปลี่ยนทุกวันนะเพราะว่าฝนตก แต่ละวันไม่เหมือนกันนะฮะหเมตร3เมตรสไลด์ออนเดอะล็อกตรงนี้ได้จุดสีเขียวเล่นได้คนเดียวนะก็เหมือนเดิมนะเจอกันก็เซฟตี้เฟิร์สนะปลอดภัยไว้ก่อนนะถ้ามาเที่ยวไปก็เชิญเลยนะหมอแปงวัพรอิวคัมนะบิลคนะัมบิลคัมทูหมอแปงวัพรพอนท่องเที่ยวเยอะมากนะวันนี้เยอะมากแต่ก็ทยอยกลับกันแล้วนะแดดร้อนนะเวลาเดินก็ระวังลื่นนะระวังลื่นนะเวลีสลิปปี่นะ ก็ให้นั่งนั่งแล้วก็เดินทางไปนะฮะนั่งนั่งนั่งแล้วก็ไปเรื่อยๆนะก็มาเที่ยวไปก็ได้เลยนะจุดผมแนะนําจุดเล่นน้าอจุดนี้นะเล่นได้ก็สไลด์ลงตรงนู้นไม่ได้นะเพราะว่าน้ํามันแรงข้างล่างมีก้อนหินนะถ้าจะลงก็ลงได้เลยนะตรงนี้จุดนี้ลงได้เลยนะครับน้ําเยอะมาก,กวันนี้นะ สวยงามมากครับถ้าจะลงจุดน,นี้ก็ลงได้เลยนะเกตนะตรงนี้ลงไปได้เลยนะเกตสิงจาวไปเลยนะลงไปนะก็เจอกันชิปสั <Go. S 2> <Go. S 1> mm ้นๆแล้วกันนะน้ำตกหมอแปลงก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะยุกเหเนาะโอเคเวอร e ลี่สลิปเปอรี่นะย o u ิ i ดาวแอน n d ก o สวยมากตรงนี้สวยมากเลยฮนะบรรยากาศเวอลี่ไน ก็เจอกันคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับน้ำตกมะแปงก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะก็มาเทียยเท่ยวไปกนะ็อย่าลืมมาเที่ยวนะอย่าลืมมาเที่ยวนะนั่งตรงนี้นั่งได้ไมากครับครับย no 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 okay. ูซิตเนี่ยโนเด d ซิตเนี่ยเซฟตดิเซฟครับเยอะไม่เบียด้ราอ๋อเยอะ I love my dialogue. No die, no đai, no đai, xếp đi. Life, sit, sit, xếp, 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 lying. xếp, go. You now. Now. Tao. Oh, yeah, my, my, okay. Meta. Vieta. Okay, six, okay. you go. Now. I would you. <laughs> I like, it. Uh, now, now, okay. Give me a speech. Give me a speech. Now, yeah, Go. one, let's go. Come, let me come.